สวัสดีครับกลับมาพบกับผม อาร์ เจ เจ อาร์ บันไลครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะครับ มาฟื้นฟูแบตนะครับ นี่ครับ น้ำดื่ม โกจุน โซกุล ตัวนี้ก็จะเป็นแบต ห้าแอมป์นะครับ สิบสอง โวลต์ ตอนนี้ครับแรงดันไฟนะครับอยู่ที่ เก้าจุดเก้าหก โวลต์นะครับ สตาร์ทรถไม่ติดครับ เป็นรถของเวฟร้อยสิบคันนี้นะครับนี่ครับ ผมเติมน้ำเปล่าไปสักพักหนึ่งครับ เติมน้ำเปล่าไปเลยครับ ไม่รู้มันจะได้ไหม เติมแม่งไปเต็มเนี่ย โอเคครับ หลังจากนั้นผมก็จะใช้หม้อ ยู พี เอส นะครับ ตัวนี้ครับ ในการชาร์จนะครับ โอเคครับ ตอนนี้อยู่ก็อยู่ที่ สิบสามจุดหก โวลต์นะครับ โอเค รอสักพักหนึ่งครับ ผมจะชาร์จทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก่อนอื่น ผมก็จะขอเวลาก่อนนะครับ เพื่อให้มันชาร์จก่อนนะครับ บ๊ายบาย โอเคนะครับเพื่อนๆครับ ทีนี้ผมก็จะใส่แบตแล้วนะครับ แล้วก็จะมาลองสตาร์ทรถดูว่าจะสตาร์ทติดไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเช็คแบตให้ดูครับว่าแบตมีกี่โวลต์นะครับ หลังจากที่ชาร์จไปนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเอา ยู พี เอส เรานะครับ ที่มันมีวัดโวลต์บอกนะครับ ว่าแบตแรงดันกี่โวลต์นะครับ ผมจะจิ้มไปครับ สิบสองจุดสี่ ครับโวลต์นะครับ สรุปใช้ได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง อาร์ เจ เจ อาร์ บรรลัยนะครับ ขอบคุณครับ